ดูโฆษณาให้เขาหน่อยนะคะ จุ๊บจุ๊บน่ารักที่สุดเลยค่ะ ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ 236
เคล็ดลับการมีลูกสาว ใช่แล้ว ขอแค่ได้ลูกผู้หญิง จะราชครูหรือแม่มดปีศาจอะไรก็ไม่ต้องสนหรอก ซีซั่วก็จะเป็นของข้าแล้วล่ะ มีตำราดีอยู่ในมือ ก็ไม่มีอะไรต้องห่วง
ถึงตอนนั้นจะมีใครหน้าไหนกล้าขวางพวกเราสองคนอีก ตำราเล่มนี้ข้าไปรื้อในหอหนังสือตามที่ท่านพ่อแนะนำมาเชียวนะ
ยอมแพ้เจ้าแล้วจริงๆ
อ้าว หนังสือเล่มนี้ต่อให้อยู่ในศตวรรษที่ 21 ก็ยังเป็นที่น่าสนใจเลย
ไม่อยากเชื่อว่าซีซั่วจะเปิดเผยขนาดนี้ หนึ่งชั่วยามต่อมา เด็กหลังห้องเวลาเจอหนังสือก็เหมือนกับกินยานอนหลับ
ทำไมเป็นภาษาโบราณเนี่ย เจอแบบนี้ทีไรหัวข้าแทบแตกทุกทีเลย ที่สำคัญเนื้อหาไม่เห็นเหมือนกับที่ท่านพ่อบอก ข้าหยิบมาผิดเล่มหรือเปล่า
เคล็ดลับนี้ดี แต่ว่าวิธีการส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาและกำลังมาก และที่สำคัญที่สุดต้องดูฤกษ์ยามด้วย ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆเลย แต่ยังมีวิธีหนึ่งที่ข้าว่าพอจะลองดูได้นะ
เอ๊ะ
สองคนจึงไปที่สระว่ายน้ำ ไปที่บูชาสตรีศักดิ์สิทธิ์และอธิษฐานขอลูกผู้หญิงต่อรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีเงื่อนไขคือต้องจุดธูปบนศีรษะของสตรีศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นก็ต่างคนต่างอาบน้ำล้างตัวในสระ และสุดท้ายก็ให้กอดกันในส่วนที่ลึกที่สุดของสระ ก็จะได้มีลูกสาว
กอดกันในน้ำพุ โอ้ คนโบราณช่ำชองขนาดนี้เลยเหรอ สุดยอด พรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปภาวนาขอกับหญิงศักดิ์สิทธิ์ดู แล้วเพื่อไม่ให้ขายหน้าหญิงศักดิ์สิทธิ์คืนนี้ เราลองไปซ้อมที่น้ำพุในสวนด้านหลังดูก่อน ซ้อม <laughs> ทำเป็นพูดดี ข้าว่าท่านแค่หาข้ออ้างมากกว่า อาบน้ำก่อนนอนดีต่อสุขภาพนะ เสี่ยวจินยุ่นที่นี่ซีซั่วนะ ท่านช่วยระวังภาพพจน์ตัวแทนคณะทูตของต้าฉีหน่อยสิ นี่มือท่านอะโฮโฮ ไม่มีคนอยู่ โอ้โอ้เอวข้า ฮ่าเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เจ้าเสี่ยวจินยุ่นทำไมถึงมาอยู่ในที่สูงๆขนาดนี้ เล่นเอาโรคหัวใจกำเริบเลย หืม เสี่ยวจินยุ่น ตามธรรมเนียมของราชวงศ์ซีซั่ว พ่อแท้ๆของจักรพรรดินี ต้องกลั่นแกล้งผู้ชายคนแรกของจักรพรรดินีนะเฟ้ย อย่าคิดว่าเจ้ากับลูกข้าแต่งงานกันแล้ว ก็จะเข้าบ้านว่านซีได้ง่ายๆ <laughs> แต่เดิมเหล้าเลือดกวางเป็นยากระตุ้นชั้นดีสำหรับผู้ชาย แต่ว่านี่เป็นสูตรปรับปรุงพิเศษ ซึ่งทำให้ได้ผลตรงกันข้าม ข้าแค่ป้องกัน เกิดวันดีคืนดีเสี่ยวจินยุ่นเกิดความหิวกระหายขึ้นมาหลานสาวของข้าจะเป็นอันตรายเท่านั้น หลังจากกินมันไปแล้ว10 เดือนเจ้าจะสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ไม่มีความอยากอย่างแน่นอน ฝึกทำสมาธิ สันติภาพและความรัก เห็นผลทันที ตึงดูว่าจะมีคนมาเนี่ยทำยังไงดีทำยังไงดี หาที่ซ่อนตัว รู้แล้ว ช่างเถอะ เป็นโอกาสดีที่จะได้เห็นเสี่ยวจินยุ่น ดื่มด้วยตาตัวเอง นับเป็นการแก้แค้นลูกเตะในตอนนั้นด้วย
ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ 237 สองคนที่ไปกลับแล้ว เฮ้ย สาวจินยุ่นท่านอย่าโมโหเลยนะ ที่พี่สามทำให้เราตกใจก็ไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งแล้วนะ ทำตัวให้ชินเถอะ ฮัน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ด้วย แล้วหมายความว่าไงที่เสี่ยวจินยุ่นโมโหเพราะเสี่ยวหยาง ฮัน เจ้าว่าถ้าให้เซียงอยู่แต่งงานกับโม่หลานจะเป็นยังไง อะ ท่านจะเอาจริงเหรอ ผู้ชายที่ถูกขัดอารมณ์ตอนสำคัญช่างน่ากลัวจริงๆ ถึงจะเป็นคู่จิ้นกันก็เถอะ ฮัชชุ อะไรกัน จู่ๆตาขวาก็กระตุกทั้งวัน อามิตาพุทธพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดคุ้มครองลูกด้วย ถ้างั้นพี่สามคงได้ร้องโวยวายแน่ๆ แล้วก็เซียงอยู่เป็นคนดี อย่าทำแบบนั้นเลย <sighs> พี่สามก็มีเวลาใช้งานเหมือนกัน เมื่อกี้โชคดีที่พี่สามช่วยไว้ ถึงรอดมาได้ จะว่าไปเมื่อกี้เห็นฉากเด็ดๆด้วยล่ะ 15 นาทีก่อน น้ำพุร้อนในที่พักการทูต เสี่ยวหลานไม่ต้องตื่นเต้นนะ ทำตัวตามสบายเลย เดี๋ยวข้าจะช่วยขัดหลังให้เจ้าเอง ไม่ต้อง ออกไปเลยนะ ทำไมพวกเจ้าถึงได้ เอ๊ะนายท่าน ไม่ใช่อย่างนั้นนะพะยะค่ะ ท่านฟังข้าอธิบายก่อน คนที่เข้ามาในน้ำพุร้อนก่อน คนที่ถูกบังคับมา อะไรที่ไม่ควรดูห้ามดู
สุดยอดเลยน้องโมหลาน
ห้ามมองร่างกายเปลือยของผู้ชายคนอื่น กลับห้อง นายท่านช่วยข้าก่อนสิ
ที่แท้โม่หลานกับพี่สามก็แบบนี้นี่เอง มีหน้าล่ะสายตาที่พี่สามมองโม่หลานถึงได้ดูแปลกๆ ในที่สุดก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ เมื่อก่อนเคยเห็นแต่ในหนังสือการ์ตูนไม่นึกว่าจะได้มาเจอกับตัวนั้นเนี่ย มีเสียแรงที่ข้ามภพมา
ฮัน เจ้ายังคิดถึงผู้ชายคนอื่นอยู่อีกเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
ฮัน คืนนี้คงไม่ได้ใช้น้ำพุร้อนแล้ว คงต้องถอยมาจัดการในห้องแทน
ทำไมท่านยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจอีกเนี่ย
เจ้าบ้า คิดถูกแล้วที่ข้าเตรียมเหล้าเลือดกวางไว้ สูตรฉบับปักปรุงมาแล้วด้วย เมียท้องลูกอยู่ แต่คิดจะทำเรื่องอย่างว่าน่าไม่อายไอ้บ้าเอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ ต้องหากองหนุนด่วนเลย ข้าเปิดม่านหน่อยดีกว่านะ
พ่อตาเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อย่าถามข้าพอได้เข้าใจผิดแน่ ทำไมพ่อตาถึงมาซ่อนตัวอยู่ในห้องข้า หรือว่าจะมาจับตาดูฮั่นตอนที่ฮั่นยังไม่รู้เรื่อง ทำไมพ่อตาถึงซ่อนตัวอยู่ในห้องข้า หรือว่ามาจับตาดูฮั่นตอนนี้ฮั่นยังไม่รู้เรื่อง ข้าควรทำยังไงดี หน้าตาของพ่อตากำลังบ่งบอกว่าขอความช่วยเหลือ แล้วข้าต้องใช้โอกาสนี้สร้างบุญคุณ เพื่อในอนาคตเขาจะได้ไม่มาขวางข้ากับฮั่นอีก <laughs> ฮิฮั่น ในห้องร้อนจะตาย อย่าปิดม่านเลยนะ
ร้อนเหรอ ทำอย่างว่าแต่ไม่ปิดหน้าต่าง จะโชว์แล้วไงยะอุ๊ย
เจ้าดื่มชาไหม ต้องรีบพาฮั่นออกจากตรงผ้าม่าน แบบนี้พ่อตาจะได้มีโอกาสหนี
ขอหน่อยนะ
เย่ละสิ มันเป็นน้ำชาแก้วที่ข้าผสมเหล้าเลือดกวางสูตรฉบับปักปรุงเอาไว้ ถ้าผู้หญิงได้ดื่มจะมีความหิวกระหาย เหมือนเสือหิว พร้อมที่จะคุบเหยื่อ อย่านะ
เสี่ยวจินยุ่นของเรานะคะ พอใส่แว่นแล้วก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่านางเอกของเราจะเป็นยังไงต่อนะ ก็ต้องรอติดตามนะคะทุกคน ทุกคนก็กินข้าวเที่ยงให้อร่อยนะคะ